เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ อาคารใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ได้มีการจัดงานนิทรรศการพุทธศิลป์ไทยจีน พระบูชาโบราณล้ำค่าและพระเครื่องล้ำค่า โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พระท่านดอนปรมัตถ์วินัย และเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย พระท่านหลิวเจี้ยน ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด ในนิทรรศการดังกล่าวมีการจัดแสดงเครื่องเบญจรงค์สมัยรัชกาลที่ห้า และภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่สลักบนหนังช้างจำนวนสองภาพ พระบูชาและรูปเคารพศิลปะจีนในยุคสมัยเปอร์เซียแผ่อำนาจมาถึงจีน พระเครื่องสมเด็จโตวัดระฆัง ทั้งที่เป็นเนื้อโลหะผสมทองคำ เนื้อปูนเพชร และเนื้อผง ซึ่งล้วนแต่หายาก พระพุทธรูปรูปเคารพในยุคคันธราชที่ไม่เคยจัดแสดงที่ใดมาก่อน รูปบูชาพระอวโลกิเตศวรหลายปางหลายยุค วัตถุโบราณหายากอาทิระฆังโบราณ พร้อมกับสักการะพระศรีอริยเมตไตร แกะสลักจากหยกชิ้นเดียวขนาดใหญ่กว่าสองตัน รูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หน้าตัก สามสิบหก นิ้ว ด้านหลังจารึกนามอักษรด้วยภาษาจีน ที่ตั้งใจสร้างเพื่อให้ชาวจีนนำกลับไปบูชาเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี โดยงานแสดงพุทธศิลป์ไทยจีนครั้งนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อจากคุณอำพลถาวรโลหะ หรือที่รู้จักกันดีในนามเต๋าพิสดาร ให้นำพระบูชา พระเครื่อง และวัตถุโบราณล้ำค่ามาจัดแสดง และในงานนิทรรศการแสดงพุทธศิลป์ไทยจีนครั้งนี้ ยังมีงานเสวนาเจาะเวลาหาอดีตความสัมพันธ์ไทยจีน สี่สิบสาม ปี สำหรับการจัดแสดงนิทรรศการพุทธศิลป์ไทยจีนครั้งนี้ เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมตั้งแต่วันเปิดงานไปจนถึงช่วงปีใหม่ สนใจสอบถามได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรมใบหยกสกาย